พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเผยว่าเสียงสวเนี่ยในการโหวตเลือกนายกรอบที่สอง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงเนี่ยที่ได้มาจากสวเติมมาเพียงแค่สิบสามเสียงขาดไปห้าสิบสองเสียงซึ่งมากนะครับ แล้วก็หวั่นวิตกว่ารอบใหม่เนี่ยก็น่าจะไม่ถึง โดยที่ก้าวไกลเนี่ยไปยื่นแก้มสองเจ็ดสองเพื่อปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีผมว่ามันยากนะเคยเสนอไปตั้งแต่สภาครั้งที่แล้วแก้สองเจ็ดสองใช้เสียงสวถึงแปดสิบสี่เสียงส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าทำได้หรอกเพราะว่าหนึ่งมันมองเห็นผลอยู่แล้วยังไงก็ไม่ผ่านเอาหัวไปโขกกำแพงทำไมสองทำไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็บอกยังไม่ทำอะไรให้พี่น้องประชาชนเลยแล้วจะแก้ไขกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวเองแล้วหรือ ผมเรียนว่าตรงๆ